บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่แดงค่ะ ซึ่งแน่นอนวันนี้พี่แดงนะคะได้เลิกออกรถวันนี้ทำไมพี่แดงถึงเลือกซื้อรถที่นี่คะ
รถสวยครับ ดีครับ
รถสวย พนักงานเราบริการดีไหมคะ
ดีครับ มากเลยครับ
<laughs> ใช้เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะพี่แดง
ไม่ยุ่งครับ ใช้แค่ สาม อย่างเองครับพี่
สามอย่าง
ครับ
อนุมัติกี่วันคะพี่แดง
วันเดียว
วันเดียวอนุมัติ
จบเลยครับพี่
อาจจะเป็นเพราะว่าเอกสารเราครบอะ
ใช่ ๆ เอกสารผมครบด้วยครับ
เอกสารเอกสารครบแล้วก็ไฟแนนซ์อนุมัติไวต้องบอกก่อนนะคะพี่แดงทำอาชีพค้าขายซึ่งขายผักแล้วทางพี่แนนบอกว่าพี่แดงเนี่ยบอกว่าไปถามมาหลายที่ค่ะเดี๋ยวให้พี่แดงเล่าเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเห็นว่าไปถามมาหลายที่หลายท่านบอกว่าไม่สามารถ
ไม่ผ่านครับ เขาบอกว่า statement ไม่มี อะไรไม่มี อย่างเงี้ย ก็แบบท้ออะพี่
อืม
ก็เลย เออ พอดีมาเจอพี่แนนเขา พี่แนนเขาก็ช่วยเต็มที่ใช่
ช่วยเต็มที่นะคะ
วันเดียวผ่านเลย
ได้รถคันนี้ ทำไมถึงชอบรถคันนี้เนี่ย
สวยครับพี่ มาเจอทีแรกเห็นถูกใจเลยอะคันเนี้ย
ได้ลองได้ลองทดลองขับก่อน
ทดลองแล้วพี่เงียบนิ่ง
ทดลองขับ เครื่องดี
โอเคครับ
รถสวย
ใช่ครับ
ก็เลยชอบเลยเลือกซื้อคันนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งในการอ่าความรู้สึกของลูกค้าซึ่งแน่นอนนะคะต้องบอกอย่างนี้ว่าการออกรถเนี่ยมันไม่ยุ่งยากแล้วก็เอกสารเนี่ยใช้เวลาไม่นานที่ว่าไฟแนนซ์จะอนุมัติแต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยว่าลูกค้าได้จัดเตรียมเอกสารมาพร้อมไหมซึ่งแน่นอนถ้าเอกสารพร้อมเนี่ยเอกสารครบแน่นอนอนุมัติไวไม่เกินสามวันอนุมัติแน่นอนเหมือนทางพี่แดงเนี่ยพี่แดงเนี่ยได้เตรียมเอกสารตามที่พี่แนนเราอ่ะได้แจ้งไว้แล้วอันนี้พี่พี่แดงเนี่ยได้ออกรถกับทางพี่แนนนะคะตอนนี้พี่แนนก็ประจำอยู่ที่สาขาเพชรบุรีสำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆบริการดีๆก็สามารถติดต่อได้กับทางเซลแนนพี่แนนคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะเซลแนนค่ะ อยู่สาขาเพชรบุรีนะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนเชิญได้เลยนะคะ แนนยินดีให้คำปรึกษาก่อนซื้อทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็ขอให้พี่แดงขับรถกลับบ้านปลอดภัยนะคะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะค
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของบอยรถบ้านนั่นเองนะคะ